ตัดกลับไปที่ ดิจิทัลวอลเล็ตหรือเงินดิจิทัลหรือ
อ่า
หนึ่งหมื่น บาททั่วหน้า
ใช่ค่ะ ทุกคนกำลังรอถามกันอยู่ค่ะ
รัฐบาลบอกว่าตอนนี้ยังเดินต่อไม่ได้
ค่ะ เพราะ
ติดที่คณะกรรมการปปช.
รอความเห็นปปช.
รัฐบาลถามไปที่กฤษฎีกาในแง่ของกฎบัตรกฎหมายถ้าจะกู้เงินห้าแสนล้านมาแจกคนละ หนึ่งหมื่น ทำได้หรือไม่ ขณะเดียวกันก็ถามไปที่คณะกรรมการปปช.จะกู้เงินห้าแสนล้านมากู้มาแจก หนึ่งหมื่น บาท เอ่อมีความเห็นอย่างไร
กฤษฎีกาตอบแล้ว แต่ปปชยังไม่มา
ในส่วนของกฤษฎีกาเขาตอบแล้วตอบก็เหมือนไม่ตอบ ตอบโดย ไล่รัฐบาลให้อ่านกฎหมาย วินัยการเงินการคลัง
เออ ให้ทำตามนั้นแหละ
มาตรานั้นมาตรานี้
ไปดูซะ
ไปดูเอาเองไปคิดเอาเอง
เออ
ที่จะออกพระราชบัญญัติกู้เงินห้าแสนล้านแจกคนละ หนึ่งหมื่น
อืม
มันเข้าเงื่อนไขมาตรานั้นๆของพรบนั้นๆหรือไม่ถ้าถ้ามั่นใจว่ามันเข้าคุณทำไปเลย
เออ
ผมไม่มีความเห็นมากไปกว่านี้
นั่นนั่นคือความเห็นกฤษฎีกา
แต่ในส่วนของคณะกรรมการปปช.ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาคณะหนึ่ง
ค่ะ
ประธานคณะทำงานก็คือ
คุณสุภาใช่ไหมคะ
คุณสุภาปิยจิติวันนี้ต้องเรียกว่าอดีต
คุณสุภา ใช่
กรรมการปปช.แต่ก่อนหน้านี้ปลายปีที่แล้วยังเป็นกรรมการปปช.
ยังทำหน้าที่
ถูกมอบหมายให้เป็นประธานคณะทำงานในการศึกษาไอ้ดิจิทัลวอลเล็ต
ค่ะ
เพื่อที่จะสรุปเป็นความเห็นเสนอกลับไปที่รัฐบาลถามมาก็จะมีความเห็นกลับไปประมาณนั้น
ค่ะ
ปรากฏว่าปรากฏว่า บทสรุปของคณะทำงานชุดคุณสุภาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเห็นกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว
เออ ก่อนเข้าที่ประชุมใหญ่นะ แต่ชาวบ้านพวกเราเห็นกันหมดแล้วค่ะ เก้าข้อมีอะไรอย่างไรไส้ในเห็นหมด อืม
บทสรุปคณะทำงานชุดคุณสุภา ได้เห็นกันทั้งประเทศ ที่น่าสนใจก็คือในบทสรุปชุดของคุณสุภาได้ทำข้อเสนอแนะรัฐบาลในเรื่องนี้ไว้รวมทั้งสิ้นเก้าข้อด้วยกัน
ใช่ค่ะ แจกแจงรายละเอียด
เป็นเก้าข้อเสนอแนะที่ฉกาจฉกรรจ์เหลือเกิน
ใช่ค่ะ
อ่านกี่ทีกี่ทีก็แปลว่าอย่าทำนะ
เออ เสี่ยงนะ
เสี่ยงนะ
กกต.ไปดูด้วยนะ เออ ฝากไปกกต.
ไอ้ที่บอกว่าเสี่ยง
ด้วยนะ
มันเสี่ยงทั้งในทางเศรษฐกิจประเทศจะแย่และเสี่ยงในทางกฎหมาย
ทางการเมือง
จะถูกตัดคอทิ้งนะ
อืม
พูดกันอย่างนั้น
ใช่ ถ้าอ่านเก้าข้อแรกนะ ที่ออกมานะ อืม
เก้าข้อเสนอแนะนะ
ใช่ค่ะ ที่หลุดออกมาแล้วก่อนหน้านั่นแหละอืม
ในเวลาต่อมาคุณสุภาพ้นจากตำแหน่งเพราะอายุครบเจ็ดสิบอยู่ต่อไม่ได้
ใช่ เมื่อ สิบสอง มกราคมใช่ไหมคะ อืม
ถูกต้องอยู่ต่อไม่ได้
ใช่ค่ะ
ข้อเสนอจากคณะทำงานชุดคุณสุภาก็ถูกนำเสนอเข้าที่ประชุม คณะกรรมการปปช
ใช่ค่ะ
คณะกรรมการปปชก็มีความเห็นว่ามันควรจะเกลาสักสามข้อสักสามประเด็นในเก้าข้อเสนอแนะตามรายงานชุดของคุณสุภานะมันควรจะมีการปรับ
ข้อความบางส่วนบางประเด็น
มันควรจะมีการปรับอะไรสักนิดหนึ่งรวมสามประเด็นด้วยกัน
ใช่ค่ะ
จะเรียกมันว่าสามประเด็นถอยของปปชก็ได้นะ
อ่า เข้าใจแบบนั้นก็ไม่ผิด
ไปดูสักนิดสิครับไปดูสักนิดสิครับว่าสามประเด็นถอยของปปชเนี่ย
อืม มีอะไรบ้างใช่ไหม
เอากันอย่างนี้เก้าข้อเสนอแนะ โครงหลักๆมันยังอยู่นะแต่มีการ
อยู่ค่ะ เกาประเด็นคำบางส่วน
มีการปรับปรุงรวมสามประเด็นในเก้าข้อเสนอแนะด้วยกัน
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่หนึ่ง การจัดทำข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันทุจริตฉบับนี้ ไม่ถือว่าเป็นการก้าวก่ายนโยบายของรัฐบาล แต่เป็นการให้คำแนะนำตามมาตรา สามสิบสอง แห่งพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ที่บัญญัติว่าคณะกรรมการปปช.มีหน้าที่และอำนาจเสนอมาตรการความเห็นและข้อเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรี รัฐสภา ศาล องค์กรอิสระ หรือองค์กรอัยการ
ด้วยความเคารพผมลืมเขย่าขวดไปนิดหนึ่งลืมเขย่าขวดไปนิดหนึ่ง
อืม
ประเด็นที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นเรื่องที่คณะกรรมการปปชมีความรู้สึกว่ามันต้องยัดใส่เข้าไปมันต้องเติมเข้าไปก็เพราะว่าทันทีที่เก้าข้อเสนอแนะจากชุดของคุณสุภากระจายกันออกไป
ค่ะ
มีเสียงแอทแทกมีเสียงกระแทกมาจากฝั่งรัฐบาลทันที เฮ้ย
ทำเกินหน้าที่
ถ้าคุณทำข้อเสนอแนะอย่างนี้ เท่ากับก้าวก่ายแทรกแซงอำนาจของฝ่ายบริหาร
บริหาร
คุณทำเกินหน้าที่คุณทำเกินจัดการงานนอกสั่ง
ใช่ <laughs> มองได้หมดอะ พอบอกเกินหน้าที่ปุ๊บคนคิดไปไกลเลยอะ อืม
อะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
คุณยังซ่อนดาบไว้อยู่ในเก้าข้อเสนอแนะ อะไรประมาณนั้นเยอะแยะมากมายก่ายกองทีเดียว
ค่ะ
ดังนั้นดังนั้นคณะกรรมการปปชจึงมีความรู้สึกว่าควรจะยัดเข้าไปสักข้อความหนึ่งก็คือข้อความที่คุณแมวสาวอ่าน
เออ เพื่อยืนยันว่าตัวเองมีอำนาจหน้าที่ทำได้และอ้างอิงตามนี่เลยมาตรา สามสิบสอง
ของพรบปปชฉบับใหม่
อืม ใช่แล้วมีอ้างอิง
ไปดูประเด็นที่สอง
อ่า ประเด็นที่สองนะคะ ปรับปรุงเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจ โดยลดโทนและไม่มีการฟันธงว่าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรือไม่ เนื่องจากไม่มีการศึกษาปัญหาเศรษฐกิจระดับจุลภาคมาประกอบ เห็นไหมมีเหตุผลประกอบ ของการไม่ต้องฟันธง
เก้าข้อเสนอแนะ จากชุดของคุณสุภาค่อนข้างฟันธงว่า
อืม
เศรษฐกิจประเทศมันไม่วิกฤต เมื่อไม่วิกฤตคุณก็ไม่เข้าเงื่อนไขในการที่จะใช้วิธีการนอกงบประมาณ
ค่ะ
การขอออกพรกคุณจะออกพระราชบัญญัติกู้เงินห้าแสนล้านมาแจก หนึ่งหมื่น นะ มันเป็นกระบวนการนอกงบประมาณแผ่นดินปกติ
ค่ะ
ถ้าคุณจะใช้วิธีการพิเศษนอกกระบวนการงบประมาณปกติ มันต้องวิกฤตจำเป็นมันต้องนู่นมันต้องนี่และมันต้องเข้าเงื่อนไข ตามพรบวินัยการเงินการคลัง ทีนี้ บางข้อในเก้าข้อเสนอแนะจากชุดของคุณสุภา
ค่ะ
ฟันธงเลย
ค่ะ
ฟันธงเลย
อืม
ฟันธงเลย
ค่ะ
ฟันธงเลยนะครับว่า
อืม
<laughs> ฟันธงเลยนะครับว่า เศรษฐกิจมันไม่ถึงขั้นวิกฤตเมื่อไม่ถึงขั้นวิกฤตมันไม่สามารถที่จะ ออกพรบกู้เงินห้าแสนล้านได้
น้ำหนักมันยังไม่มากเพียงพอไม่ได้วิกฤตขนาดนั้นถ้าจะบอกในความเห็นมุมมองคุณสุภาเขาบอกว่าพูดตรงๆคือยังไม่จำเป็นอ่ะต้องทำโครงการนี้แหละประมาณนั้น
อืม อืมอืม อืม อืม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 แต่คราวนี้แต่คราวนี้กรรมการปปช.ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราถอยสักนิดหนึ่งดีกว่าไหม
อืม ค่ะ
เราอย่าไปมัดตัวเองอย่าไปผูกพันตัวเองอย่าไปฟันธงแทนบรรดานักเศรษฐศาสตร์ทั้งหลาย
อืม อืม
ว่าเกิดวิกฤตหรือ
หรือไม่วิกฤตไม่ตอบข้อนี้ดีกว่าแต่โดยมีเหตุผลประกอบเพราะไม่มีการศึกษาปัญหาเศรษฐกิจระดับจุลภาค
ไม่เกิดวิกฤต อืม โอเคประเด็นที่สามประเด็นที่สาม
ส่วนประเด็นที่สาม
เรียกว่าประเด็นถอยได้ไหมอ่าโอเคประเด็นที่สาม
ค่ะ ประเด็นที่สามเขามีการตัดถ้อยคำที่ว่านโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเป็นการหาเสียงที่อาจเข้าลักษณะเป็นสัญญาว่าจะให้ซึ่งขัดกับพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเพราะมีอัยการเพียงรายเดียวที่ให้ความเห็นในเรื่องนี้ อืม ค่ะ
โอเค
มีอัยการคนเดียวที่ให้ความเห็นเรื่องนี้ก็อย่าไปฟันธงชัดขนาดนั้นในข้อนี้ก็โท ก็เลยตัดตรงเนี้ย
แต่คำถามแต่คำถามก็คือ
อืม
อ่ะตัดออกใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะตัดก็ตัดโอเค
อืม
ดูเหมือนเป็นสามประเด็นถอย ของปปช.เรื่องเงินดิจิทัล
ใช่ค่ะ เรามองเป็นประเด็นถอย
แต่ ไอ้ข้อเสนอแนะอื่นๆที่ไม่แตะที่ไม่เกลาที่ไม่มีการตัดออกมันก็ยังแรงอยู่นะ
แรงค่ะจริงๆมันก็แรงทุกข้อแหละมันมีคำอธิบายมัดชัดเจนมากเลยนะถ้าใครได้อ่านต้องบอกเลย